อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
เก้าสิบไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็บอกว่าร้อยเก้าสิบ
อ้าวหนูได้ยินว่าร้อยห้าสิบ
ร้อยเก้าเอ็ดอะ
หนูไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหนกันน่ะไม่รู้เลยเพราะหนูไม่ได้เข้ามาตั้งนานแล้วหนูไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ไหนกันเรา ชาวิซี
โอซีนี่กี่ขวบเนี่ย
ทำไม
เปล่า
นั่นก็ไม่ต้องรู้นายถ้าเปล่าได้
ขอขอชัดๆได้ไหม
จริงไหม ชัดๆมีชัดแล้วนะ ชัดมาก
หลวงพี่สละทางโลกได้แล้ว
มีกิเลสเยอะไหม
อ๋อมีกิเลสเยอะเหรอครับ
นะ
ใช่อาตมาก็เที่ยวกลางคืนเนี่ยไม่กลับวัดสักที
เห็นแล้วนี่ไงหัวเหลืองอ๋อยเลย
เมื่อ เมื่อกี้ก็เอาทั้งตู้เลยใช่ไหมเงินบริจาคอะ
ไม่บอก
มองเห็นแล้วละ
เริ่มในนิ้วโป้งสองนิ้วโป้งแล้วก็หนึ่งนิ้วโป้งแล้วก็สองนิ้วโป้งแล้วก็สองนิ้วโป้งไปเลย
อืม เอาเอามาหนึ่งนิ้วโป้ง
เอาไปสองนิ้วโป้ง
เอา เอาเท่าไหร่เอาเท่าไหร่
สองนิ้วโป้ง
เอา เอาให้หมดเลย
เอ้ยใจเย็น
มีเท่าไหร่
เอาเลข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 อะไร
มีเท่าไหร่ ห้าศูนย์เก้า
โอเค
น้องสาวมองเห็นได้ยังอ่ะ
อะเห็นแล้ว
อ๋อคนนอกสายตา
อย่าเพิ่งบอก
ห้าเลยนะห้าเลยนะเลขอะไรนะ
พี่ ห้าศูนย์เก้า
ตอนนี้ถ้าได้ตังค์ขอเบอร์ได้ป่ะ
เบอร์บัค
ตังค์แรกเบอร์ได้ป่ะ
เบอร์บัคยังไม่ได้เปลี่ยน
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เลขเลขอะไรนะห้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าใช่ป่ะ
ใช่ มีเท่าไหร่
ใช่ป่ะห้าศูนย์เก้า ใช่ป่ะห้าศูนย์เก้าใช่ป่ะ
ห้าศูนย์เก้า
ห้าศูนย์เก้าโอเคโอเค โอเคฮะ
เอ้ย
<laughs> เอาอะไรอ่ะไม่บอกอ่ะ
หนูไอดีหนูไอดีหนึ่งล้าน
<laughs>
หนูไอดีห้าร้อยล้านเลย
หลวงหลวงพี่มาอีกแล้วบอกให้ละทางโลก
อืม
อ่ะ แล้วใครใครใครได้ใครเนี่ย
หนึ่งแสนเอง
ขอขอเอาเสื้อขาวเลยขอเสื้อขาวเลยเสื้อขาวได้เยอะ
อ่า
ขอตังค์หน่อย
น้องเอาเท่าไหร่จ๊ะ
ถ้าได้อยากได้เพิ่มก็ขอแค่อย่างเดียวคือ Discord
สักห้าแสนก็ได้
ถ้าอยากได้เพิ่มขอ Discord ได้ป่ะ
ฮะ
ถ้า ให้
แนะนำให้ไปบวช
ได้ป่ะ
ขอ โอ
แนะนำให้ไปบวช
เค
โอเคป่ะ
แนะนำให้ไปบวช
เค
นะ
ครับ ไปขี่รถเล่นกับพี่ก่อนไหมอะ
ไหนอะ ไม่
ถ้าถ้าอาตมาแอคด้วยจะผิดไหม
แต่ไปจุดที่ดิสซิหรือจะแอดไป
นี่ฮะหมดโต๊ะแล้วฮะ หมดโต๊ะแล้วฮะ
เขาไปรเขาไปรวมตัวที่ไหนกันครับวันนี้
ไปจุดสิ พูดคุย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปจุดให้หน่อยนะฮะเดี๋ยว add ไปฮะ
โอเค
สวัสดีฮะพี่ชายสุดหล่อขอยืมเงินหน่อยได้ไหมฮะ
เจ็กเราหมดแล้วล่ะสิ
เฮ้เฮ้ เฮ้
ฝากจุดด้วยนะฮะ
จุดให้หน่อย
ชื่ออะไรอ่ะน้องตกลง
ฝากจุดในนี้หน่อยนะฮะ
ช่องไหน
อะไรนะ
ช่องไหน
อาตมาทรงเทพ
ตรงนี้กูให้หมดอ่ะเอาปะ
ไม่เอาครับ
ช่องไหน
อะไรนะพูดดังๆช่องไหนหรอพูดคุย
ช่อง ไหน ไม่เห็น
พิมพ์จุดอ่ะ
มีเลย
ตรงนี้ประเทศตรงนี้ประเทศอ่ะ
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
ฝากจุดตรงพูดคุยเนี่ยแอดไป
ไหนไม่เห็นเลย
ไปจุดก็พอ
ให้หนูเหรอ
นี่ประเทศ
หนูจุดเหรอ ฮะ
นี่ประเทศอ่ะ เจอไหม
ที่ไปจุด พี่ไปจุด
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
อะไรหนูยังไม่ได้จุดเลย
อ๋อ
พี่นั่นแหละจุด
จุดแล้วยัง
หนูไม่อยากจุด
เนี่ยเห็น เห็นมีคน ชื่อดีๆชื่ออะไรนะ
พี่นั่นแหละไปจุด
โอเคได้ครับได้ครับ
หนูไม่ให้วันเอฟ
อ่ะจุดแล้วจุดแล้วจุดแล้ว เค เอ อ่ะ
เคนั่น
เฮ้ย
เฮฟเฮฟ
โอ้ย
อะไรแรงขึ้นว่ะ
เออไอชนสาว
เอาผ้าแผ่นเพมาเลย
ไม่ให้เว้ย เป็นไรอ่ะ
คนคน
คน
คนสวยด้วย
ไปนอนพี่
แล้วน้องชื่ออะไรอะน้อง
ฮะ
น้องแล้วน้องชื่ออะไร
หนู
อืม
หนูชื่อบูบี้
ป้อปิ้ง
บูบี้
อะไรนะ
ท่อซิ่งท่อซิ่งเหรอ ไปแว้นเปล่า
หนู ฮะ
ไปไปแว้นเปล่าเดี๋ยวพาไปแว้น
แว้เหรอ ไม่เอา กลัวโดนทิ้งทางทางอีก
อ๋อไปใกล้ๆเนี่ยรอบรอบวนรอบๆเนี่ย
ไม่เอาไม่ไว้ใจถ้าไม่มีรถ ถ้าหนูไม่มีรถนะ
แอดยังฮะ
รถยนต์เหรอ
เอ๊ะแล้ว
รถยนต์ก็ได้รถยนต์
ไม่ ไม่ไป ไม่หนูไม่กล้าไปไม่มีใครอยากไปทั้งนั้น
โอเคฮะเจอแล้วฮะ
แต่
แล้วไม่ได้เข้าประเทศนานแล้วเหรอครับ
ฮะหนูเหรอ
ใช่
รู้ได้ไง รหัสหนูโดนดึงก็เลยไม่ได้เข้า แล้วก็ไปซื้อรหัสใหม่มา
โอเคได้แล้วครับ
อ๋อไม่ได้เข้านาน
เสียใจ
ดิสคอร์ดชื่อจูจี้โอเคฮะ
อืม
หนูจะเปลี่ยนแล้วหนูจะชื่อหมูทะ
ไอ้มาร์คมันถามกูรู้จักใครนะไอ้ฉัดอะไร
ใช่ป่ะชื่อจูจี้ใช่ป่ะ
ชื่ออะไรแล้วนะท่อท่อท่อซิ่งใช่ไหม
ใช่ หนูจะเปลี่ยนแล้ว
โอเคครับ ไอ้โดม น้องชาย
ชื่ออะไรนะท่อท่อซิ่งเหรอ
ถ้าน้องอยากได้ดิสไปไปคุยกับคนนั้นนะโอเคนะพี่ไปละ <coughs>
ไปคุยกับไอ้นั่น แล้วจะไปไหนอะวันนี้
ไปคุยในดิสคุยในดิสคุยในดิส
น้อง
เจ้าเจ้า
เหรอเหรอ
ฮะ
จะไปไหนอะวันตาเดียว
ไม่รู้
อยู่แถวนี้เหรอ
หนูไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ
ไปเที่ยวไหม
ใช่
ไป
ไปเที่ยวมา
เขาไปไหนกันนะชายชาย
ไปเที่ยวกันเถอะ
ชายหาดเหรอ ชายหาดไม่ค่อยมีคนเลยช่วงนี้
ใช่ ตั้งแต่อัปเดต
ไปน้ำ ต้องไปน้ำตก
ไม่ไปไกลเกิน
ต้องไปไปไหนอะส่วนใหญ่เขาไปไหนกันอะ ชมวิวเหรอ
ไม่รู้
ไม่ไปจุดชมวิวเหรอตรงนี้วุ่นวายเนี่ย
แป๊บ แป๊บนึง
น้องมีเท่าไหร่แล้วตอนนี้ มีตังค์เท่าไหร่แล้วจ๊ะ
ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลฮะเสื้อขาวฮัลโหลฮะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลฮัลโหลมีใครได้ยินผมไหม
สวัสดีฮะสวยสวัสดีฮะ
ได้ยินได้ยิน
โคตร
วายวะ
สัตว์คอดำ
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนร้านแต่งตัวอยู่ตรงไหนอ่ะ
สวัสดี
ร้านแต่งโดนยุบแล้วรู้สึก
ฮัลโหลครับพี่ฮัลโหลฮะ
แต่งตัวร้านแต่งตัวอยู่ตรงไหนอ่ะ
ฮัลโหลครับพี่
อ๋ออยู่อยู่ในจุดจุดวาร์ปอันแรกอ่ะ
ร้านอันแรกเหรอตรงไหนอ่ะ
อ่า อันแรกไง
ไปอะดอกเปล่า ไปอะดอก
ฮะ
นะไว้เจอกันนะเดี๋ยวแอดไปนะ
อะไรนะ
ไปอะดอก
อันแรกไง
ไปไปส่งหน่อยได้ไหมเราเราไม่รู้ทางอ่ะ
ไม่ไปไม่ไปไปเลยไปเลย
ไปนะเดี๋ยวไว้เจอกันนะ
เราเพิ่งเข้ามาเนี่ยเราเดินเล่เล่เล่ร่อนมาเนี่ย
ไปด้วยกันนี่แหละไม่ต้องไม่ต้องไปไหนไปด้วยกันนี่แหละ
อันอันที่อยู่บนกาลาดอ่ะ อันแรกที่อยู่บนกาลาดอ่ะ น้องชื่ออะไรนะคะ เอาชื่อจริงๆเมื่อกี้ชื่ออะไรท่อซิ่งเหรอ
ใครก็ได้ไปส่งผมไปจุดแต่งตัวหน่อยดี
ไหนอยู่ไหนตามเสื้อขาวมาเลยเดี๋ยวพาไป ไหนใครใคร ใครอยากแต่งตัว
ผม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 
นี่มาสร้างเสื้อขาวเลยเสื้อขาวเนี่ย
ไหนไหนอะ
เสื้อเสื้อขาวหัวทอง
เสื้อ เสื้อขาวเหรอเอ้ยมี
หัวทองหัวทอง
ครับฮัลโหลฮัลโหลครับพี่
มามามาตามมา
ไปด้วย ไปด้วยขอไปด้วย
โอเคโอเคครับ
ขอไปด้วย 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 ขอไปด้วย
ชีวิตกูต้องมาเป็นไกลแล้วเนี่ย กด E ครับกด E
โอเคครับ
โอเคครับ
กดแล้ว
แล้วก็ตรง
กดล็อบบี้ล็อบบี้โซนครับ
โอเคครับ
แล้วก็ไปกด E ในวงเอานะ
โอเคครับ
ทำอะไรจ๊ะ น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พี่ครับ
สวัสดีครับพี่ชาย
มันแต่งตัวยังไงครับผมเล่นใหม่
ตามผมมานะพี่ชาย
คนไหนครับ
เนี่ยนี่หัวม่วงอ่ะ
กดยอมรับยังไง
เนี่ยเอนเทอร์นะ
มันก็จะพูด
โอเคครับ
พี่ชาย
แบบนี้เลย
อ๋อ
พี่ชายมาตรงนี้นะนะแล้วพี่ชายอ่ะอ่ะพี่ชายลงทำไมนะ
น้อง
นี่พี่ นี่พี่ชายนี่นี่ขึ้นมาขึ้นมา
ได้ยินไหม
ขึ้นมาพี่ชายขึ้นมา
ได้ยินไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปดับครับไปดับครับเออ
นะ ไปริมหาดไปริมหาด
โคตรหล่อโคตรอันตราย
ริมริมริม
สวัสดีครับสุดสวย
ไปไป ไปไหนดี
ไปเจอนักเลงตัดอ้อยมา
อ่าริมหาดไป
นักเลงตัดอ้อยไปเลยแบบบินแบบอ้าวโอ้ย อ้าเจอขี้เมาไอ้เหี้ย
หนูนะ โอเค
รอพี่ด้วย โอ้โหคนเงียบ
พี่มิกกี้อยู่ไหนอ่ะ พี่มิกกี้ อะใช่
อ้าวรู้จักมิกกี้ด้วยเหรอ
ใช่
รู้จักมิกกี้
แรกเลยตั้งแต่รหัสแรกที่หนูเล่นมาหนูรู้จักพี่บิกกี้เป็นคนแรก หนูชื่อแอมมี่ใช่ชื่อจริงนะ
อ๋อแล้วน้องชื่ออะไรอ่ะ
แต่ถ้าชื่อใช่ชื่อในรหัสนี้หนูจะเปลี่ยนชื่อและหนูเปลี่ยนโลด้วย
แอม แอมมี่
ยังเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆชื่อหมูท้าละกันนะ
อ๋อ
ใช่
อ๋อ แอมมี่แอมมี่
ทำไมหนูถึงตั้งชื่อว่าหมูกระทะเพราะหนูหิว พี่บิกกี้อยู่ไหนอ่ะ
พี่ก็รู้จักมิกกี้
ไหนพี่มิกกี้เปลี่ยนสีผมหรือเปล่า ไหนพี่มิกกี้อ่ะ ไม่เห็นมีเลย ไม่เห็นมีเลย
เดี๋ยวช่วยหา
ดีแล้วพี่มิกกี้ออกสายไปแล้วไง
ไม่ได้กอดไปหาละ
ไม่เย้คุยกับพี่มิกกี้แล้วพี่มิกกี้ก็
อ๋อ
อะ
แล้ว แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
แล้วพี่มิกกี้อยู่ไหนตอนเนี้ย
เขาบอกว่าเขาอยู่ริมหาดไปไหม
หรือเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันไม่ง่าย